สวัสดีครับวันนี้น้องยุนะครับมาเปลี่ยนทรงผมกับที่ร้านนะครับ
ค่ะ
โจทย์เป็นยังไงเอ่ยน้องยุวันนี้โจทย์ที่อยากได้ครับ
เอาจริงๆอะอยากตัด undercut แต่คนที่บ้านนะไม่ให้ตัด
อ่า อ่าโอเค
แต่ว่าก็เลยมาขอคำปรึกษาจากพี่แว่นว่าจะยังไง
อ่าโอเค
อยากได้หวานสวยเท่เก๋ไก๋สไลเดอร์เอาเลยหมดเลยได้ไหม
โอเค ได้ได้ได้โอเค แบบเสยไม่ไม่ไม่ต้องเซ็ตทรงไม่ต้องอะไรมาก
ใช่ใช่ค่ะ
แต่มันจะมัดไม่ได้แล้วนะ
ไม่ไม่เป็นไรค่ะ
โอเคโอเค ได้เลยเดี๋ยวมาดูการเปลี่ยนแปลงกันนะครับ มาคุยกันต่อ น้องยูและน้องเมย์เขาพูดว่าไงอะที่แนะนำร้านพี่อะจ๊ะ
หนูเอ่อพอดีว่าหนูทำขนตากับเมย์ประจำเนาะแล้ววันเนี้ยเขาก็เลยบอกว่าหนูก็อยากตัดผมแล้วน้องอืม
อ่าอ่า อ๋อพอดีพูดกับเขาว่าอยากตัดผมอืม
ว่าตัดผมแล้วแล้วแล้วหนูก็บอกว่าอยากตัดผมสั้นแล้วเขาก็เลยบอกว่า
อืม
เนี่ยไปร้านนี้ ช่างเขาตัดดีมากเขาก็น้องเขาบอกว่าเฮ้ยการถ้าเราจะเลือกช่างตัดผมมันต้องเลือกดีเนาะเออหนูกับน้องน้องเมย์ก็เลยบอกว่าอ่ะเนี่ยลองร้านพี่แว่นดู
อืม อืม
มาเลยอะไรอย่างเงี้ย หนูก็มาเลยจ้ะ
อืม
แล้วก็อยากตัดอยู่แล้ว แล้วก็เข้าไปดูรีวิวก่อนน้องเมย์เขาส่งเขาส่งตัว
อ๋อ
ตัว ในเพจเพจเฟซบุ๊กให้ดูก่อนเนาะ
อ่าอ่าอ่า
ใจละมุนมาก ใจละมุนมากมาก คือไม่ได้ดูทรงผมเลยดูผู้ชาย
<laughs> เออ อ๋อ <laughs> ชอบชอบอันนี้
<laughs> ดีน่าติดตามค่ะ
ที่ร้านจะเป็นเออลูกค้าผู้ชายจะเยอะเออ
หน้าตาน่ารักเชียวบางคน
เออเออ นี่เราคุยเรื่องลูกค้าเราไม่ได้คุยเรื่องทรงผมกันแล้วนะ
<laughs>
เออ โอเค
ได้เลยแต่หนูเป็นคนอ่ะหนูก็หนูบอกพี่แว่นกันแหละหนูชอบอะไรก็ได้ที่มันเป็น art เนาะ
อ่า
มันเพราะฉะนั้นก็เลยแบบเออไม่ไม่ไม่ได้แบบว่ามีดีไซน์อะไร
ไม่ได้ fix ไม่ได้ซีเรียสอ่าโอเค
ไม่ fix ถูกต้อง ขอให้มันออกมา มันดูแบบ ทรงพลังก็พอแล้ว
ว้าว อืมว้าว
อืม เท่านั้นเอง เดี๋ยวแนะนำต่อ
โอเค
เออแล้วถ้าตัดสาวผมสั้นต้องมาที่นี่
ปกติอะที่ร้านน่ะถ้าเป็นเคสใหม่อ่ะ คือต้องมาจำจอง เพราะว่ามันจะมีปัญหาเรื่องเทคิว
อืม อ๋อ
จองแล้วไม่มา นี่น้องเมย์อ่ะเขาการันตีเขาบอกว่าเพื่อนเดี๋ยวหนูไม่ต้องห่วง
อ๋อ ใช่เพราะหนูเป็นลูกค้าประจำเมย์
เออ เออ
ชีวิตหนูฝากไว้กับเมย์เลยคือแบบว่า
เขาการันตี เขาการันตีให้
อืม คือตอนเนี้ยหนูต้องถอดขนตาออกเพราะว่ามันต้องพักตาสักวันหนึ่งหนูก็ติดขนตากับเมย์แบบติดงอมแงมอ่ะ
อืม อืม
ไม่ไหวเลยอ่ะคือแบบชีวิตนี้นี่วันนี้ไม่มีขนตาไม่มีคิ้วนี่คือแบบ
เลียว
เรียวมากวันเนี้ย
<laughs>
<laughs> วันนี้เรียว
อืม
อืม อันแต่ว่าพี่วันก็รู้จักน้องน้องน้องเมย์เป็นการส่วนตัวนะ
โอ้รู้จักกันมาจะสิบปีแล้วรู้จักกันมานานแล้ว
อ๋อ หนูติดเมย์อยู่สองปีเต็มอ่ะ
อืม
ไม่เคยนอกใจเมย์เลย อยู่ <laughs> อยู่แต่กับเมย์ เดือนหน้ามีงานแต่งเนี่ยอืมก็ให้เมย์แต่งหน้าให้
อืม
แต่หนูว่าผมพี่ต้องเกิดนะ <laughs>
ต้องเด่นอ่ะ
อืม งานแต่งงานนี่น้องชายดอมเหตระกูล
อืม
หนูจะไปเฉิดฉายกับผมของพี่นะ <laughs> แต่ว่าหนูว่าต้องทำสีเพิ่มแล้วมั้งเนี่ยเดือนหน้า
อืม
ก้มก่อน
อ่าได้
อ่ะอันนี้พี่แว่นมาเปิดร้านตรงนี้นานแล้วเหรอคะ
เดือนตุลาจ้ะตุลา ตุลาปีที่แล้ว
เราเป็นคนบ้านฉางหรือว่าเป็นคนกรุงเทพ
ไม่ไม่ไม่
อืม มาจากกรุงเทพเลยหรือเปล่า
ไม่ไม่พี่พี่ทำอยู่ระยองนี่แหละทำเข้าปีที่เก้าแล้ว
อ๋อ อ๋อมาอยู่ระยองปีเก้าปีแล้ว
อ่าแล้วก็ซื้อบ้านอยู่ที่เนี่ยสี่ปี
อืม
เมื่อก่อนก็เช่าเช่าร้านอยู่แต่ว่าตรงเนี้ยไม่กล้ามาเพราะว่ามันอยู่ในซอย มันยังไม่มีอะไรเลยตอนนั้นอ่ะ
อืม อืม แต่เดี๋ยวนี้พลังเอ่ออะไรนะพลังโซเชียลมีเดียเนาะ
ใช่
ไม่ไม่ว่าจะลึกแค่ไหน
จริง เราก็จะตามไปกิน
ถูกที่สุด
<laughs> หมายหมายถึงของกินอ่ะเออให้มันอร่อยเถอะ
<laughs> ใช่ มันสุด จริง
ก็เสาะไปเสาะโอ้โห
ส้มตำเจ๊จันโอ้ลึกจะตาย
เลาะไป อืม
ก็ยังไปกิน พูดแล้วก็อยากกินส้มตำ
ขวานิดนึงโอเค เหมือนข้างบ้านเลย
ครับ อ่าเดี๋ยวเราเที่ยวที่เสร็จนะครับนาทีช่างแว่น
มันคิดเป็นนาทีไม่ได้อะมัน <laughs> ตัดผมยาวเออ
ประมาณ ครึ่งชั่วโมง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปตามเดี๋ยวผมเดินไปตาม
เดี๋ยวฝั่งนี้วันนี้วันนี้สองช่างแล้ว นี่เราอยู่กันอีกยาวนาน สามชั่วโมงเลย
อ่าเรียบร้อยนะครับน้องยุกเปลี่ยนไปแล้วนะครับตอนนี้อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าฝั่งนี้เป็นยังไงอ่าน้องยุก
ข้างหลังคือความภูมิใจ
อ่า
ก็คือตอนแรกมาก็โซมมากค่ะ ตอนนี้เป็นอีกคนนึงแล้วเนาะ แล้วผมทรงนี้นะช่าง create ได้ดีมาก เพราะว่าเราหลายลุคมากอ่ะจะจะทดสอบให้ดูนะคะ ก็คือถ้าเป็นข้างข้างข้างด้านขวา เราสามารถเอาเหน็บหูออกมาเป็นสาวหวาน
อ่า อ่าทัดหูได้อืม
ข้างหลังเป็นบ๊อบเนาะ เกาหลีมาก อันนี้คือเกาหลีเกาใจ หรืออยากจะแบบว่าออกออกแนวแบบเรียบร้อยวันนี้ไปทำแบบอ่ะฮะ ถ้าไปทำงานแบบอยากอารมณ์เรียบร้อย ก็อยากเอาหน้าม้าลง
อ่า
ก็จะเป็น
อ่า เออ
สาวเนิร์ดเป็นอีก
เออได้ได้เออ
เป็นอีกอีกอีก
อ่ะอีกลุคหนึ่ง
อีกลุคนึงอะไรอย่างเงี้ย
หน้ามานี้ไหนไหนเล่าถึงที่มาที่ไปหน่อยสิ
หน้าม้าคือทะลึ่งค่ะก็คืออยากอยากมีมีอยากมี
เอออันนี้สวยเออสวยสวยเออ
อยากมีหน้าม้าก็เลยเอาไปตัดเองก็
เออ อ่า
ช่างก็กังวลมากเพราะว่าช่างก็ต้องมาแก้ แต่แก้ได้ดีนะคะ
อืมอืมอืม
ก็ ทรงนี้ก็จะเป็นทรงแบบว่าสาวเนิร์ดหน่อยนึงแต่ก็ดูน่ารักแอ๊บแบ๊ว
อ่าอ่า
หรือจะไม่เอา
อ่าอันนี้คือลุคที่สามอ่านี่ลุคที่สามแล้ว
สลับ ลุคที่สามลุคที่สามมาเป็นสาวสาวสาวเอ่อสาวเขาเรียกว่าอะไรสาวสาวเซอร์สาวสาวห้าวหน่อยนึงก็จะอีกฝั่งหนึ่งให้เทไปข้างนี้เห็นไหมมันจะดูเท่เพราะว่าข้างนี้มันมันลง
อืม อ่า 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 อ่าลงมาปิด
แต่ว่าก็ใช่ ก็สรุปเป็น complete look ที่บอกกันก็คือหวานได้
อ่าตอบโจทย์อ่า
เปรี้ยวได้สวยได้
ถูกต้องอ่า
ก็คือมาทรงนี้แล้วก็เป็นผมสั้น
อ่า
ก็ขอบคุณพี่แว่นมากค่ะ
ขอบคุณเช่นกันครับขอบคุณมาก
ภาพตรงไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้แต่งตัว เรียวมาก
<laughs> เออเราเห็นเฉพาะช่วงนี้อ่าโอเค
โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ